ผู้ที่ใช้ไฟแช็กกันลมยี่ห้อ Zippo นอกจากที่มันจะสามารถควงเท่ๆได้แล้ว อีกหนึ่งเหตุผลหลักก็คือเสียงเปิดปิดอันเป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นเอง หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าชื่อยี่ห้อ Zippo ก็มีที่มาจากเสียงเปิดปิดอันเป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นเอง Zippo Zippo ชาวอเมริกันฟังเป็นแบบนั้นนะครับ วันนี้ผมจึงมารีวิวไฟแช็ก Zippo รุ่นหนึ่งนะครับ มันมีชื่อว่า Armor Case ตัวนี้นะครับ เป็นไฟแช็กที่เสียงเพราะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเสียงให้ดูกับตัว Brushed Chrome ที่ผมใช้ปกตินะ ด้านนี้เป็น Brushed Chrome ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ สีเงิน ตัวนี้เป็น Armor Case ซึ่งเป็นพระเอกในรายการรีวิวตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือเสียงปกติ Zippo นะครับ อของ Brushed Chrome อันนี้คือ Armor Case นะครับ คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงที่มันก้องกังวานดังกิ้งกิ้งต่างกัน เดี๋ยวจะให้ฟังใกล้ๆนะครับ คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงที่มันดังกิ้งกิ้งใช่ไหมน่ะนั่นน่ะคือความลับของ Zippo รุ่น Armor Case นะครับ ตัววัสดุที่มันเอามาทำตัว body ของมันแตกต่างนะ แล้วก็ความหนาของมันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ มันอาจจะดูยากนิดนึงนะอ่ามันจะดูความหนาของตัวเหล็กนะครับเนี่ยเสียงมันจะเพราะมาก เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ Zippo รุ่น Armor Heavy หรือ Armor Case นั่นเองนะครับอ่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Armor Case มาในกล่องที่มีใบการันตี ตลอดอายุการใช้งานนะครับ Zippo ของแท้ ลิงก์สั่งซื้อผมก็วางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียวกันนี้เลยนะ Armor Case เห็นไหมครับ Made in ยู เอส เอ อ่ามันจะมีคำอธิบายตรงนี้นะครับว่าตัวเคสของมันนั้นมีความหนา หนึ่งจุดห้า เท่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู body ของมันเป็นสีทองนะครับ เสียงแบบนี้คือคนที่ใช้ Zippo เก่าๆแก่ๆจะชอบมากนะครับอืม ถ้าดูความหนาของฝามันจะเห็นชัดนะครับว่า Armor Case ตัวสีทองด้านขวา จะมีความหนากว่านิดหนึ่งนะครับ และนั่นคือความลับ ที่มาของเสียงที่มันดังใสกังวานกว่านั่นเอง สิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งของตัว Armor Case สีทองนะครับ คือมันมี texture พื้นผิวเหมือนกันกับตัว Brushed Chrome ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับอ่าเนี่ยมันจะเป็นพื้นผิวแบบนี้ซึ่งมันเหมาะมากกับการควงนะครับ หนึบติดมือไม่ลื่นหลุดง่ายนะครับ และมันเป็นรอยยากด้วยนะ เพราะว่าพื้นผิวมันทำมาอ่าให้กบรอยริ้วรอยนะครับอ่าอันเกิดจากการควงการทำตกหล่นก็แล้วแต่นะตัว Brushed Chrome เนี่ยมันเป็นสีเงินที่ผมมีอยู่ แล้วตัว Armor Case เนี่ยเป็นสีทองก็ match กันเลยนะครับใช้คู่กันได้เลย ว่าเป็น เหมือนฝาแฝดนะอ่าคนละสี ในหมู่นักเล่นนักสะสม Zippo รุ่นเก่านะครับ จะมีเทคนิคลับเทคนิคหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าการตะไบลูกเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้เขาเรียกว่าลูกเบี้ยว มันคือส่วนที่เป็นสลักใช้ทำหน้าที่เปิดปิดฝานะครับ ส่วนสลักที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งเขาจะตะไบข้างในอ่ะให้มันบางลงนะ พอตัวสลักมันโดนอ่ะมันก็จะมีเสียงกิ้งกิ้งขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่นิยมทำกันในวงการบางคนบางกลุ่มนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำอ่าเพราะว่าเสน่ห์ของ Zippo อ่ะเวลาเสียงมันใสขึ้นอ่ะมันเกิดจากการเปิดปิดบ่อยๆนะครับ แล้วตัวลูกเบี้ยวน่ะมันบางลงเองตามธรรมชาติของมันตัวเหล็กอ่ะพอมันเสียดสีมันจะบางลงเองเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่า Zippo เก่าอ่ะจะมีเสียงเพราะกว่า Zippo ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ ผ่านกาลเวลาไปเรื่อยๆนะครับ เป็น Zippo รุ่นคุณปู่แบบนั้นนะครับอ่าซึ่งบางคนมันไม่อยากรอไง มันช้าก็เลยไปทำแบบนั้น บางทีการไปตะไบนะถ้ามันผิดองศามากไปน้อยไป มันอาจจะทำให้ Zippo เสียหายได้นะครับ แล้วมันอาจจะไปเคลมไม่ได้ด้วยเพราะว่าคุณดัดแปลงไฟแช็กนะ มันอาจจะขาด warranty นะครับ ซึ่งนั่นแหละ ผมแนะนำนะครับ อันเนี้ยเสียงเพราะมาตั้งแต่ออกจากโรงงานเลย คือเขาสร้างมาให้เสียงมันกิ้งมาตั้งแต่ต้นนะครับ ตัว Armor Case ที่ผมรีวิวในรายการนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ถูกใจผมมากอีกหนึ่งตัว อย่างที่ผมบอกคือตัวมันมีลักษณะ texture พื้นผิวเหมือนกันกับตัว brushed chrome ที่ผมใช้ควงปกติ ซึ่งมันใช้ควงได้แต่ว่าสีทองเนี่ยมันก็อาจจะดู เหมือนเหมือนเสี่ยหน่อยนะครับ มันอาจจะดู มีวุฒิภาวะนิดนึงนะดูมีอายุนิดนึงนะแต่ก็ใช้สะสมได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบในคอลเลกชัน Zippo ที่มีรูปร่างเรียบๆลื่นๆนะครับผมจะนิยมสะสม Zippo ลักษณะแบบนี้นะไอ้พวกที่มีลาย อะไรเยอะแยะผมอาจจะไม่ชอบ แล้วก็พวกที่เคลือบสีนะครับ จะมีเป็นบางตัวเท่านั้นที่ผมรีวิว อย่างไอ้ตัวที่มี texture เป็นรูปใบกัญชา cannabis อันนั้นนะมันสวยจริงนะครับ เคลือบสีอ่าก็จะมีไม่กี่ตัวหรอกที่มันโดนใจผมจริงๆนะ ตัวนั้นมันก็ดังมากด้วยนะครับ โอ้โห เสียงใสมากเลยอะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลิงก์สั่งซื้อ Zippo Armor Case ไฟแช็กกันลมของแท้จากอเมริกานะ ผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada นะครับสำหรับคนที่ดูในเพจ SALVIA the Magician ผมจะวางไว้ในคอมเมนต์นะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้ มันก็จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะใน Lazada นะครับ พวกวันเล็กเบิลอะไรแบบนี้นะปกติแล้วราคามันก็จะสูงนะครับ เพราะว่าเป็นของแท้แล้ว รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่หายากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ถึงการ limited แต่ก็หายาก ก็ขอให้ควง Zippo ให้สนุกนะครับ ดูคลิปย้อนหลังการสอนควงไฟแช็กซิปโป้จากผม SALVIA the Magician ได้นะ อ่าค้นว่าสอนควงไฟแช็คซิปโป้นะครับใน YouTube ก็จะขึ้นมามากมาย หรือเข้าไปที่ playlist สอนควงไฟแช็คของผมรวบรวมไว้ตรงนี้แล้วสำหรับผู้ที่ดูใน YouTube นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรีวิวพิเศษไฟแช็คซิปโป้กันลมโดย SALVIA the Magician Until next time.